สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแป อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแปได้มีการพัฒนาห้องน้ำเพื่อให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆ ทางโรงเรียนได้จัดทำเพื่อพัฒนาให้บรรลุเป้าหมาย 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม ให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ขอเชิญทุกท่าน ชมกับห้องสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแปได้เลยค่ะ ไปกันเลย
การบริหารจัดการห้องน้ำในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแป อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อ มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ ทางโรงเรียนได้ปฏิบัติตามหลัก 5 ส คือ 1. ความสะอาด โรงเรียนมีการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่น ๆ อยู่เป็นประจำ มีถังขยะประจำห้องน้ำ 2. สุขลักษณะ รักษาความสะอาดพื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกให้แห้งก่อนมีการให้บริการ เพื่อป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์อยู่ในสภาพดี มีน้ำใช้ สะอาด และเพียงพอ เน้นสุขลักษณะและการประหยัดน้ำ มีการแบ่งเวรทำความสะอาด เพื่อให้ห้องน้ำมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ
พื้นแห้งสนิท ห้องน้ำสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ
3. สะดวก มีการซ่อมแซมประตูให้พร้อมใช้งาน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเหมาะสม พื้นที่ห้องน้ำเพียงพอและมีอากาศถ่ายเท มีการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ 4. สบาย มีทางเดินเข้าและออกง่าย จำนวนห้องน้ำเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ห้องน้ำสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายแสดงห้องน้ำชายและหญิง 5. สวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ และสภาพแวดล้อมภายนอก มีความร่มรื่น สวยงาม
อ่างน้ำสวยงาม น้ำไหลแรงดีมากครับ อ่างน้ำ
ห้องน้ำสวยงามบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ
ห้องน้ำสะอาด มีน้ำใช้เพียงพอ หอมสดชื่นมากครับ
โถปัสสาวะมีจำนวนเพียงพอ ไม่ต้องรอนานครับ